วันนี้เป็นวันสำคัญของ Adobe เลยนะคะ ผลประกอบการไตรมาส สี่ ออกมาแล้ว แล้วตัวเลขก็คือดูดีมาก ดีเกินคาดในทุกตัวเลยด้วยซ้ำค่ะ แต่ที่น่าแปลกใจคือมันสวนทางกับราคาหุ้นที่โดนทุบมาตลอด วันนี้เราจะมาเจาะกันให้ลึกเลยค่ะ ว่าเบื้องหลังตัวเลขสวยๆเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ ตกลงแล้วนี่คือโอกาสในการซื้อของถูก หรือว่าเป็นกับดักที่นักลงทุนต้องระวังกันแน่
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลย เพราะมันคือภาพสะท้อนสงครามความคิดในตลาดตอนนี้เลยนะ ระหว่างกลุ่มที่มองว่า Adobe คือยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะถูก เอ ไอ ทำลายล้าง กับอีกกลุ่มที่เชื่อว่านี่คือยักษ์ที่กำลังจะใช้ เอ ไอ สร้างการเติบโตครั้งประวัติศาสตร์รอบใหม่ ผลประกอบการรอบนี้เลย เออไม่ใช่แค่ตัวเลขครับ แต่มันคือเชื้อเพลิงของทั้งสองฝั่งเลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขสดๆ ร้อนๆ กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เพราะมันดูดีจนน่าตกใจจริงๆ ยอดขายหรือเซลล์ออกมาที่ หกจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ชนะคาดการณ์ที่ หกจุดหนึ่ง พันล้าน
อืม
ส่วนกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ก็ทำไปได้ถึง ห้าจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ สูงกว่าที่ตลาดมองไว้ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์ แถมตัวเลขที่นักวิเคราะห์ชอบดูกันอย่าง อาร์ พี โอ ก็ออกมาที่ ยี่สิบสองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ดีกว่าคาดที่ ยี่สิบสองจุดสาม พันล้านอีก คือชนะทุกกระดานเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ปัจจุบันนะครับ ถ้าเรามองไปข้างหน้าหรือที่เรียกว่า guidance ที่บริษัทให้ไว้กับนักลงทุน ก็ยังดูสดใสมาก คาดการณ์สำหรับไตรมาสหนึ่งที่จะถึงนี้ ทั้งยอดขาย ทั้งกำไรต่อหุ้น สูงกว่าที่ตลาดคาดทั้งหมด
โอ้โห
ยิ่งถ้ามองไกลไปถึงเป้าปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้อีกเหมือนกัน ถ้าเราเป็นนักเรียนแล้วส่งการบ้านแบบนี้กลับไปให้ครูตรวจนะ คงได้ A+ ไปแบบสบายๆเลยครับ
แต่ในโลกการลงทุนการได้เกรด A+ ไม่ได้แปลว่าราคาหุ้นจะวิ่งขึ้นเสมอไปใช่ไหมคะ เพราะเมื่อกี้คุณเกริ่นมาเหมือนว่ามันมีแต่ตัวใหญ่อยู่
ถูกต้องครับ เพราะตลาดหุ้นมองไปข้างหน้าเสมอ บางครั้งเรื่องราวหรือ narrative เนี่ยสำคัญกว่าตัวเลขที่เกิดขึ้นแล้วด้วยซ้ำ มันมีกรณีศึกษาคลาสสิกของ ไอ บี เอ็ม เมื่อไม่นานมานี้เลย ที่รายงานผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดทุกอย่างเหมือน Adobe เป๊ะๆ
อือหือ
แต่สุดท้ายหุ้นกลับร่วงหนัก เพราะนักลงทุนไม่ได้โฟกัสที่ตัวเลขปัจจุบัน แต่ไปกังวลว่าธุรกิจที่เป็นหัวใจการเติบโตอย่าง Hybrid Cloud มันมันเริ่มโตช้าลงแล้วนะ นี่แหละครับคือคำถามที่ตลาดกำลังถาม Adobe อยู่ ว่าท่ามกลางตัวเลขที่สวยหรูเหล่านี้ มันมีสัญญาณของการชะลอตัวในธุรกิจหลักซ่อนอยู่หรือเปล่า โดยเฉพาะเมื่อมีคู่แข่ง เอ ไอ หน้าใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวัน
เดี๋ยวนะคะ ฟังดูเหมือนทุกอย่างออกมาดีหมดเลย ทั้งยอดขายกำไรแล้วตัวเลขแปลกๆ อย่าง อาร์ พี โอ ก็ดีด้วย แต่คุณบอกว่ามันอาจมีแต่ซ่อนอยู่ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นอาจจะต้องให้ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าไอตัวชี้วัดพวกเนี้ยโดยเฉพาะ อี พี เอส กับ อาร์ พี โอ ที่นักลงทุนดูกันเนี่ย มันบอกอะไรเราจริง ๆ
ได้เลยครับ เริ่มที่ อี พี เอส หรือ Earnings per share ก่อน ตัวนี้คือกำไรต่อหุ้น เป็นวิธีวัดมาตรฐานว่าบริษัททำกำไรได้ดีแค่ไหนเมื่อเทียบกับจำนวนหุ้นทั้งหมด แต่ว่ามันมี สอง แบบที่ต้องรู้จัก คือ Basic กับ Diluted Basic ก็ตรงตัวเลยครับ เอากำไรสุทธิมาหารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมด แต่ Diluted นี่แหละที่นักลงทุนตัวจริงจะให้ความสำคัญมากกว่า
มันต่างกันยังไงคะ Diluted
ลองนึกภาพว่าเรามีพิซซ่าถาดใหญ่ถาดหนึ่ง แบ่งกัน แปด ชิ้น นี่คือ Basic E P S ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าในตู้เย็นมีแป้งพิซซ่าสำรองที่ผู้บริหารสามารถเอามาอบเพิ่มได้ตลอดเวลา เช่น Stock Options หรือหุ้นกู้ที่แปลงเป็นหุ้นได้ Diluted E P S คือการคำนวณโดยสมมุติว่าแป้งสำรองทั้งหมดถูกเอามาอบเป็นพิซซ่าเพิ่มแล้ว
อ๋อ
จำนวนชิ้นพิซซ่าหรือก็คือจำนวนหุ้นมันจะเยอะขึ้นทำให้ส่วนแบ่งของแต่ละคนหรือกำไรต่อหุ้นมันเล็กลง มันคือการมองแบบระมัดระวังที่สุด หรือ conservative ที่สุดว่าถ้าทุกคนใช้สิทธิ์แปลงหุ้นหมดกำไรจริง ๆ ที่เราจะได้ต่อหุ้นจะเหลือเท่าไหร่
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เป็นการมองเผื่อสถานการณ์ที่จำนวนหุ้นจะเพิ่มขึ้นในอนาคต แล้ว อาร์ พี โอ ล่ะคะ ตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นพระเอกเลยในบางครั้ง ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
อาร์ พี โอ หรือ Remaining Performance Obligations นี่เหมือนเราได้แอบดูยอด Pre-order ของบริษัทล่วงหน้าเลยครับ
Pre-order เลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันคือเงินที่ลูกค้าเซ็นสัญญาไปแล้ว และสัญญาว่าจะจ่ายแน่ ๆสำหรับบริการในอนาคต แค่เงินก้อนนี้ยังไม่ถูกบันทึกเป็นรายได้ในไตรมาสนี้ เพราะ Adobe ยังไม่ได้ส่งมอบบริการให้ครบถ้วนตามสัญญา
แปลว่ามันคือรายได้ในอนาคตที่ค่อนข้างจะนอนมาแล้ว
ใช่เลยครับ มันเป็นตัวชี้วัดที่มองไปข้างหน้า หรือ forward looking ที่ดีมาก ๆ ช่วยลดความไม่แน่นอนในอนาคตลงได้เยอะเลย มีเคสของ Oracle ที่น่าสนใจมาก หุ้นเคยพุ่งขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์หลังประกาศงบ
อืม
ทั้งทั้งที่รายได้กับกำไรไตรมาสนั้นต่ำกว่าเป้าด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ทำให้นักลงทุนตื่นเต้นสุดๆ คือตัวเลข อาร์ พี โอ ที่เติบโตแบบก้าวกระโดด มันบอกว่าถึงแม้ไตรมาสนี้จะสะดุดไปบ้าง แต่ในอนาคตมีสัญญารอรับรู้รายได้อีกมหาศาล นี่แหละครับที่ทำให้ตลาดมั่นใจ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อาร์ พี โอ บอกแค่ยอดขายในอนาคต แต่ไม่ได้บอกว่ายอดขายนั้นจะทำกำไรได้ดีแค่ไหน
บันก็ยอดเยี่ยม ตัวเลขที่มองไปข้างหน้าอย่าง อาร์ พี โอ ก็แข็งแกร่ง แล้วทำไม ทำไมราคาหุ้น Adobe ถึงถูกกดดันอย่างหนัก และอยู่ในช่วงปรับฐานครั้งใหญ่หรือที่เขาเรียกว่า drawdown มาตลอด มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
นี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ มันคือความขัดแย้งระหว่างพื้นฐานที่แข็งแกร่งกับเรื่องเล่าที่น่ากลัว ตลาดกำลังถูกครอบงำด้วยความกลัวที่เรียกว่า disruption risk หรือความเสี่ยงที่จะถูกเทคโนโลยีใหม่เข้ามาทำลายธุรกิจเดิม โดยเฉพาะจาก generative เอ ไอ ตลาดกลัวว่าคู่แข่งหน้าใหม่ที่ตัวเล็กกว่า คล่องตัวกว่า และอาจจะฟรีด้วยซ้ำจะเข้ามาทลายป้อมปราการทางธุรกิจ หรือ moat ที่ Adobe ใช้เวลาสร้างมานานกว่า สี่สิบ ปีลงได้
ความกลัวที่ว่านี้มันส่งผลที่เป็นรูปธรรมกับราคาหุ้นยังไงคะ
มันส่งผลในปรากฏการณ์ที่เรียกว่า multiple compression ครับ
Multiple compression
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่า Adobe คือบ้านสวยหลังหนึ่งในทำเลทอง ที่ปกติแล้วคนยอมจ่ายกันที่ราคา สี่สิบ เท่าของค่าเช่าต่อปี หรือก็คือ พี อี สี่สิบ เท่า
ค่ะ
แต่จู่ๆก็มีข่าวลือหนาหูว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าจะมีโครงการทางด่วนขนาดใหญ่ มาสร้างตัดหน้าบ้านพอดี คนก็เริ่มกลัวเสียงดัง กลัววิวไม่สวย กลัวอนาคตที่ไม่แน่นอน ตอนนี้เลยไม่มีใครยอมจ่ายที่ สี่สิบ เท่าแล้ว ราคาที่คนยอมจ่ายอาจจะลดลงมาเหลือแค่ สิบหกถึงยี่สิบ เท่าของค่าเช่าต่อปี
ทั้งๆที่บ้านยังเหมือนเดิม
ใช่ครับ ทั้งๆที่ตัวบ้านยังสวยเหมือนเดิมทุกอย่าง ยังเก็บค่าเช่าได้เท่าเดิม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหุ้น Adobe ครับ ตัวธุรกิจยังทำเงินได้ดี แต่ตลาดบีบอัดหรือ compression ราคาที่ยอมจ่ายเพื่อซื้อกำไรในอนาคตลงมา เพราะความกลัวเรื่อง เอ ไอ นั่นเอง
เห็นภาพเลยค่ะ เป็นการลดคุณค่าของอนาคตลง เพราะความไม่แน่นอน แล้ว Adobe แก้เกมนี้ยังไงคะ พวกเขามีแผนจะรื้อบ้านหนี หรือจะสร้างกำแพงกันเสียงเพิ่ม กลยุทธ์ เอ ไอ First ที่พูดถึงกันคืออะไรคะ
Adobe เลือกที่จะไม่หนี แต่สู้กลับด้วยอาวุธชนิดเดียวกันเลยครับ นั่นคือการพัฒนา Firefly ซึ่งเป็น Generative เอ ไอ ของตัวเองขึ้นมา แต่หมัดเด็ดที่น่าสนใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเทคโนโลยี แต่คือการที่เขาใช้ความได้เปรียบของการเป็นบริษัทใหญ่มาต่อยอด นั่นคือการให้การรับประกันด้านลิขสิทธิ์ หรือ Copyright Indemnity แก่ลูกค้าองค์กร
การรับประกันด้านลิขสิทธิ์ ฟังดูเหมือนเรื่องน่าเบื่อทางกฎหมายนะคะ แต่มันเป็นหมัดเด็ดได้เลยเหรอคะ
สำหรับลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่นี่คือหมัดน็อกเลยครับ ลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นบริษัทมหาชน แล้วเอารูปที่สร้างจาก เอ ไอ ไปใช้ในแคมเปญโฆษณาทั่วโลก แล้ววันดีคืนดีมีช่างภาพมาฟ้องว่า เอ ไอ แอบไปเรียนรู้มาจากรูปที่มีลิขสิทธิ์ของเขา
โอ้โห
ความเสียหายทางกฎหมายและชื่อเสียงมันมหาศาลมากนะครับ Adobe เข้าใจจุดนี้ดี เลยยื่นข้อเสนอที่คู่แข่งรายเล็กให้ไม่ได้ นั่นคือถ้าคุณใช้คอนเทนต์จาก Firefly ของเรา แล้วโดนฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์ Adobe จะเป็นคนรับผิดชอบค่าเสียหายให้ทั้งหมดเอง
โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การขายซอฟต์แวร์แล้ว แต่เป็นการขายความสบายใจให้กับฝ่ายกฎหมายของบริษัทลูกค้าด้วย แต่มันจะยั่งยืนแค่ไหนคะ ถ้าวันหนึ่งคู่แข่งอย่าง Midjourney หรือ Stability เอ ไอ ใหญ่พอที่จะให้การรับรองแบบนี้ได้ จุดแข็งนี้ของ Adobe จะหายไปเลยหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนั่นคือความเสี่ยงที่ตลาดยังคงกังวลอยู่ แต่ในปัจจุบันการจะทำแบบนั้นได้ต้องมีสายป่านที่ยาวมาก และต้องมีกระบวนการฝึก เอ ไอ ที่โปร่งใสพอที่จะมั่นใจได้ว่า ข้อมูลที่นำมาใช้ไม่ติดลิขสิทธิ์ ซึ่ง Adobe อ้างว่า Firefly ถูกฝึกมาจากคลังภาพ Adobe Stock ของตัวเองเท่านั้นทำให้เขากล้าที่จะให้การรับรองนี้ มันคือการเปลี่ยนสนามรบจากแค่เทคโนโลยีอย่างเดียว มาเป็นการต่อสู้ด้วยความน่าเชื่อถือและขนาดขององค์กร ซึ่งเป็นเกมที่ Adobe ถนัดกว่ามาก
ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับนักลงทุนคะ พอจะเห็นภาพทั้งสองด้านชัดขึ้นมากแล้ว เรามาลองสวมบทเป็นนักลงทุนดูบ้างดีกว่า ว่ามุมมองฝั่งกระทิงหรือ The Bull Case กับฝั่งหมี The Bear Case เขามองเรื่องนี้ต่างกันยังไง
ได้เลยครับ เริ่มจากฝั่งกระทิงหรือ The Bull Case กันก่อน มุมมองของพวกเขาก็คือ ตอนนี้ตลาดกำลังตื่นกลัวเกินเหตุ และทำให้ Adobe กลายเป็นหุ้นคุณค่าในคราบหุ้นเติบโตไปแล้ว
หุ้นคุณค่าในคราบหุ้นเติบโต ขยายความหน่อยค่ะ มันคืออะไรคะ
มันคือโอกาสที่เราจะได้ซื้อธุรกิจที่เติบโตสูง แต่จ่ายในราคาที่เหมือนกับว่ามันเป็นธุรกิจอิ่มตัวที่ไม่โตแล้วครับ ลองดูนะครับ ด้านมูลค่าหรือ valuation เนี่ย พี อี ของ Adobe ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เท่า
อืม
ถูกมากเมื่อเทียบกับอดีตของตัวเองที่เคยสูงกว่า สี่สิบ เท่าเป็นปกติ และยังถูกกว่าคู่แข่งซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่อย่าง Microsoft หรือ Salesforce ที่ซื้อขายกันที่ พี อี ระดับ สามสิบสี่ เท่าทั้งคู่ คือเราได้ซื้อของแบรนด์เนมในราคาลดราคา สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โห อัตรากำไรขั้นต้น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่มันเกือบจะเหมือนพิมพ์เงินเองแล้วนะคะ พอเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วยิ่งสงสัยเลยว่าทำไมตลาดยังกลัวอยู่อีก
นั่นคือประเด็นที่ สอง ที่ฝั่งกระทิงมองเลยครับ คือด้านคุณภาพธุรกิจหรือ profitability Adobe ไม่ใช่แค่บริษัทธรรมดา แต่เป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดหรือ cash cow ที่มีอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin สูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และมีอัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือ อาร์ โอ อี สูงกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นตัวเลขระดับสุดยอดที่หาได้ยากมากครับ
สุดยอดจริง
ครับ มันแสดงว่าบริษัทมีอำนาจในการกำหนดราคาสูงมาก และบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดๆ สุดท้ายคือด้านกลยุทธ์ ถ้าเดิมพันกับ Firefly และการรับประกันลิขสิทธิ์สำเร็จ มันก็จะกลายเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตรอบใหม่ที่ทรงพลังมากครับ
ฟังดูเป็นดีลที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่แน่นอนว่ามันต้องมีอีกด้านของเหรียญ ในมุมของ The Bear Case หรือฝั่งหมีที่มองว่ายังมีความเสี่ยงสูงอยู่ เขามองเห็นอะไรที่ฝั่งกระทิงอาจจะมองข้ามไปฮะ
ฝั่งหมีเขาก็มีเหตุผลที่แข็งแรงครับหนึ่งเลยคือความเสี่ยงเรื่องการแข่งขัน มันเป็นของจริงไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ความเร็วในการพัฒนาของวงการ เอ ไอ มันน่ากลัวมาก วันนี้ Firefly อาจจะดี แต่วันพรุ่งนี้อาจจะมีเครื่องมือใหม่ที่เก่งกว่า ถูกกว่า หรือแม้กระทั่งฟรีโผล่ขึ้นมาก็ได้
อืม
และอาจจะมาพร้อมโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ที่เรายังจินตนาการไม่ถึงด้วยซ้ำ
แล้วถ้ามองในเชิงเทคนิคของกราฟราคาหุ้นล่ะคะ มันบอกอะไรเราบ้าง
ในเชิงเทคนิคภาพมันก็ยังสนับสนุนฝั่งหมีอยู่นะครับ ราคาหุ้นยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจน ราคาซื้อขายอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ซึ่งเป็นเหมือนเส้นแบ่งเขตระหว่างตลาดกระทิงกับตลาดหมีในระยะยาว
ค่ะ
ตอนนี้เส้นนั้นทำหน้าที่เป็นแนวต้านสำคัญที่โซนราคาประมาณ สามร้อย เจ็ดสิบสอง ร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ในขณะที่แนวรับสำคัญทางจิตวิทยาอยู่ที่จุดต่ำสุดเดิมในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ที่ สามร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ ซึ่งถ้าหลุดระดับนี้ไปอีก ก็อาจจะแปลว่านักลงทุนยังคงเทขายกันไม่หยุด
และปัจจัยสุดท้ายที่น่าจะสำคัญที่สุด คือความเชื่อมั่นของตลาด
ใช่ครับ ปัจจัยสุดท้ายคือเรื่องของความเชื่อมั่น หรือ sentiment ของตลาด การเปลี่ยนมุมมองของนักลงทุนทั้งตลาดจากกลัวเป็นกล้า มันเป็นเรื่องที่ท้าทายกว่าการรายงานผลประกอบการที่ดีแค่ไตรมาสเดียวเยอะครับ ตลาดอาจจะต้องเห็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า Firefly สามารถสร้างรายได้ได้จริง ๆ และสามารถหยุดการเติบโตของคู่แข่งได้จริง ๆ ก่อนที่พวกเขาจะยอมกลับมาจ่ายเงินซื้อหุ้น Adobe ที่ราคา พี อี สูง ๆ เหมือนในอดีต
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ว่า ผลประกอบการไตรมาส สี่ ของ Adobe ออกมาแข็งแกร่งมาก ๆ ในทุกมิติ ทั้งตัวเลขปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคตที่บริษัทให้ไว้
ใช่ครับ ตัวเลขบนกระดาษไม่มีที่ติเลย แต่เรื่องราวที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง คือการต่อสู้ทางความคิดระหว่าง Adobe คือยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะถูก เอ ไอ ทำลาย กับ Adobe คือยักษ์ใหญ่ที่กำลังใช้ เอ ไอ เพื่อสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ มูลค่าหุ้นที่ถูกกดดันอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา มันสะท้อนความกลัวของตลาด ซึ่งในมุมของนักลงทุนระยะยาวที่มองต่างออกไป ความกลัวนี้อาจเป็นสิ่งที่เรียกว่าส่วนเผื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety ที่ทำให้พวกเขาสามารถซื้อธุรกิจชั้นยอดได้ในราคาที่สมเหตุสมผล
มีบทวิเคราะห์ฉบับหนึ่งเปรียบเปรยได้น่าสนใจมากค่ะ ว่า Adobe ในตอนนี้ก็เหมือนยักษ์ใหญ่ที่กำลังผลัดใบ อนาคตในระยะสั้นอาจจะยังดูไม่สวยงามและผันผวน แต่ภาพระยะยาวทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าใบไม้ใหม่ที่กำลังจะงอกออกมาอย่าง Firefly จะสามารถปกป้องและขยายอาณาจักรของ Adobe ให้เติบโตต่อไปได้สำเร็จหรือไม่
ประเด็นนี้ทิ้งท้ายได้ดีมากครับ เพราะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Adobe เคยพูดประโยคที่ทรงพลังมากไว้ว่า คนที่ใช้ เอ ไอ เป็นจะเข้ามาแทนที่คนที่ไม่ใช้ ขณะที่เรากำลังวิเคราะห์ตัวเลขและกลยุทธ์ของบริษัท คำถามที่ใหญ่กว่าสำหรับนักลงทุน อาจไม่ใช่แค่ว่าผลประกอบการดีหรือไม่ แต่คือ Adobe เป็นบริษัทที่ใช้ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือกำลังจะถูกบริษัทอื่นที่ใช้ เอ ไอ ได้ดีกว่า เข้ามาแทนที่ คำตอบของคำถามนี้ คือหัวใจสำคัญของการตัดสินใจลงทุนใน Adobe ณ เวลานี้เลยครับ